อุ้ยอุ้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
แล้วกูปีนมาทำไม
โหลครับโหลโหลพี่ผมไม่ทำนะ
พี่พี่พี่
ครับ
โหลพี่ผมไม่ทำนะ
ไม่เอาไม่เอา
อย่าซ้ำผมนะผมไม่รู้
ผมไม่ทำผมไม่ทำเรียก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาพี่
เมื่อกี้ผม
สามแล้วหนึ่งสอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำอย่าทำ
ค่อยๆคุยกันตาแรก
ผู้ปรีชาใครวะ
ตาแรกอย่าเพิ่งทำผมให้เพื่อนผมมาชุบก่อน
อย่าเพิ่ง เอาไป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 ให้โอกาสอีกรอบนึงให้โอกาสอีกรอบนึงไปไป
ไม่ไม่ให้ให้เพื่อนมาชุบให้เพื่อนมาชุบคือเขามา
ไปเจอกันไปเจอกัน ท้ายแมป
ไปเลยไปเลย
หาเข้ามา
ไปเจอกันท้ายแมป อย่าขู่สิเพื่อนมาชุบผมหน่อยเร็ว เบอร์สองเร็วเขาไม่สามผมมาหน่อยมาหน่อยเบอร์สองฮัลโหลอยู่ไหมเบอร์สอง เบอร์สอง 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 ชุบหน่อย ชุบหน่อยครับชุบผมก่อนฮัลโหลชุบ ชุบดิชุบ ชุบ ชุบชุบชุบ ชุบ ชุบเอ้า
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง
ทำอะไรอ่ะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาไม่มีปุ่มชุบเหรอโอ้โหตาแรกมาที่กูเจออะไรเนี่ยเขาอุตส่าห์ไม่ซ้ำผมกูตะโกนคอแทบแตกโอ้โห สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม พับจี จากที่ไหนผมมีร้านเติม ยู ซี เกม พับจี มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกินห้านาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ พับจี โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer
ทำไมคนมันลงมาอยู่ตรงนี้วะ
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยอ้าว
เออไม่มีปืนนะ
มาดิ มันมีมันมีอะไรสองมีสองตีอะ
ไม่ไม่ขา
คาคา
กูว่ามีเหมือนกันมาสิไอ้สัตว์มา <laughs> ลงมาเจอก่อนเรียนแรก
เอามันดิ มันไม่มีปืนอ่ะ
รอด้วยเฮ้ยโกดังสองมี โกดังสองมีตัว รอกูด้วย
เฮ้ยใครกระโดดมา
เฮ้ยมีตัวเพิ่งลง
ใครมันลงมาบนหัวกูวะ
บนหัวเราอะ เพิ่งลงเลย
ใครมันอยู่บนหัวกูวะ
ไอ้บอลเก็บไปแล้วมั้ง
เฮ้ย น็อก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 เพื่อน หมดตี้หมดตี้หมดตี้ น้อยตัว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 
Watch out!
โอ้โหกูไม่มีสโคปก็อย่างนี้แหละทิศเอ้ย เฮ้ยใครมาวะ
มันอยู่ตรงบ้านข้างนอกบอล
ตรงหน้ากู เฮ้ยเหมือนวิ่งกันเยอะเลยอะ โอ้โหแม่งบอททั้งนั้นเลยเว้ยเฮ้ยแป๊บนึงทิวอี้เรากูด้วย
หมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว อยู่เก็บหมดแล้ว
เฮ้ยหลังมา
เฮ้ยพี่
โอดนะ
ไม่อันนี้แข่ง
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนเปลี่ยน
จอห์นวิกหมานายอยู่ไหนอะเอาหมามาด้วยป่ะ
ไอ้บอกมากูตายไปแล้ว
No.
ถ้าพังบอกอะมึงอะไรหมากู
เฮ้ยเขาได้มาได้มาตัวใหม่มาแล้ว
ใช่เหรอ
อืมสีดำไงใครจะเล่นคาปะ กูไม่มีสโคปอะ
กูทิ้งสี่ไปเองอะไอ้กูมีสี่กูมีสี่มาที่กูเนี่ยมากูมีสี่
No.
มึงมีอะไร
กูมีสี่
เอ็ม เจ็ด ป่ะเอาไม้กูอะ
ไม่ไม่มึงเอาคูณสี่ไปใช้เลย
เอาเหรอโอเคจัดมา
แม็กเทพตรงนี้ด้วย
Watch out!
ใช่กูวางไว้ตรงแม็กเทพอะตรง mark กูอะ
เอ็ม โฟร์ บอกพี่นะ
ได้พี่
เจอ เจอกระบอกเดียวพี่นอกนั้น
นี่นี่นี่เอ็มโฟร์พี่สองกระบอกเลยพี่
เอ็ม สิบหก หมดเลย
Watch out!
ลูกกระสุนเต็มเลย
จัดไป
แล้วก็กระเป๋าสามด้วยอยู่ใกล้ๆกัน
กระเป๋าอะไรมึงวะเนี่ย
กระเป๋าไอ้นี่ไงกระเป๋าไอ้
อ๋อไอชุด
ไอ้ ชุดไอ้ชุดไอ้เนี่ยชุดอบังอะ
ไอจะอบังปะ
ไอ้คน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 
เออ เฮ้ยคน เดี๋ยวแล้วไอสัตว์กู เอาเอ้ยโอ้โหเดี๋ยว
ในบ้านปะ
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยตรงฝั่งตรงหน้าผมเนี่ย
ให้คุณหกอีกอันหนึ่งพี่แก๊ปนี่
Watch out!
บนเตียงบนเตียง
อ่า
มาบนเตียงใช่เฮ้ย เฮ้ยในห้อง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 เล็กห้องเล็กห้องเล็ก
Watch out!
ไอ้
พิวอี้เอ้ยอยู่ไหนวะ
ไอ้เวทมันไปอยู่ในห้องได้ยังไงวะ
ไอ้สัตว์มันล่อซื้อไอ้เหี้ย
I'm really sorry.
มาล่อซื้อสันดาน
โอ้ยมึงเอาคูณหกมาล่อกูเหรอ มันวางคูณหกไว้บนเตียงอะ แล้วตัวแม่งอยู่ในห้องไอ้สัตว์
บอกแล้วมันล่อซื้อเจอล่อซื้อเป็นไง
โอ้โห ชีวิตกู
โคตรเหี้ย
กูสามไม่เก็บเลยกู
เฮ้ยมันยิงมันยิง flare ไว้อะคูณสามใครเอา มันยิง flare ไว้ด้วย
ใช่เหรอ
เออ flare ขึ้นนะไม่รู้ลงหรือยังอะ ไหนวะ เนี่ยควันอยู่ข้างนอก
Watch out!
แต่ว่ามันแค่น็อกนะเว้ย
หมด
อืม
ฮะ ตายเลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมีคนขับรถมา มีคนขับรถมา
หึ
ไหน
น่าจะบนเนี่ยแถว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 บ้านคู่อ่ะ ได้ยินเสียงแว่ว
น็อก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 
โอ้ยโอ้ยเหี้ย เหี้ย
ๆเออแป๊บแป๊บแป๊บ
เจ็บบอลเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
จอนจอนวิก เออไปกูกูเจ็บอยู่กูเจ็บอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยมันตายแล้วนี่
จอห์นวิกจอห์นวิกไปช่วย
บอลบอล บอลบอกกูก็เจ็บ
กูเจ็บเหมือนกันแป๊บนึง
จอห์นวิก มาเร็วเพื่อนไอ้จอห์น สวย
อย่าง
เบาๆนะนี่มันเป็นครั้งแรกของผม
Okay.
เบาๆนะ
ครั้งแรกแหละเมื่อกี้ครั้งแล้วหนึ่งครั้งหนึ่งแล้ว
No.
จอห์นวิกบอกเมื่อกี้กูก็ชุบมึงครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ตกใจเลยเมื่อกี้มันเอาคูณหกมาล่อซื้อผมอ่ะมันวางไว้บนเตียงอ่ะ
เฮ้ยมันมึงยิงหมดหรือยังเนี่ย
มันมีคนยิงมันปะวะเมื่อกี้กูเห็นว่ามีคนยิงนะจอห์นวิกได้มึงได้ยิงเมื่อกี้เปล่า ไม่ใช่
เฮ้ยนี่
No.
ตีอื่นตีอื่น
ไงสัตว์
ตรงไหนไว้บอล
เนี่ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรง นู้น
Watch out!
ไปแล้วพี่ใส่แฮปเลยดิ ตาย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  ตัวที่มาร์คตาย
นั่นแหละไอ้สัตว์แม่ง
น่าจะตี้เดียวกันละมั้ง
เออเหลือตัวเดียวนี่แหละ กูยังกูกำลังเดินกินอย่างสบายใจแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ย ไอจอห์นวิกมึงปากระทะใส่กูเหรอ
อะไร เฮ้ยอะไรอีกอะ วิก
เดี๋ยวกูปาระเบิดคืนเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจอห์นวิก
สุดยอดเลยจอห์นวิก
โดนแล้วโดยจอห์นวิกเล่นนะแล้ว
หลอกหลอกอันนี้อันนี้หลุดมือกด cancel ไม่ทัน
เฮ้ย
ตั้งใจนะตั้งใจเชื่อพี่
ใครวะ อันนี้ตั้งใจเหรอฮะ
ไม่
ไอทิวไอทิวนั่นแหละ
ไม่ ที่กูปาระเบิดทิ้งไว้ไงกูไม่ได้ให้จอห์นวิกวิ่งมาแล้วกูกล่าวพวกพวกพวกมึงวิ่งวิ่งเข้าระเบิดกู
อืม
เขาเรียกว่ายามยามศึกเราช่วยกันรบยามสงบเรารบกันเอง เมื่อกี้เราไม่น่ายิงตัวสุดท้ายเลยอ่ะมันช่วยเรานะเว้ยมึงรู้ไหมเนี่ย
ไอ้มันยิงกูวะ
อาจจะเป็นมันก็ได้ใครจะไปรู้อะ
ไม่ไม่ไอไอตีที่มันยิงเราอ่ะมันมีสองตัวมันมีชุดใหม่กับชุดธรรมดาใช่ไหมกูยิงน้องไปตัวนึงเลยชุดใหม่แล้วกูยิงมันไม่ตาย
เออ
แล้วไอไอไอ้นั่นอ่ะมันมายิงมันมายิงช่วยไว้มันมายิงชุดใหม่ให้เรา <laughs> ชุดใหม่มันตาย
เหี้ย
มันอยู่ข้างหลังไอตัวนั้นอ่ะ
อืม
เออ
เพราะว่าอยู่กล้องขึ้นสองกล้อง
โอ้โหมึงมึงมึงแล้วว่างแล้วไอ้จอห์นวิกเลี้ยงหมาไป
เฮ้ยใครวะ
จอดดีจอดดีปลากระทะใส่เนี่ยเลย
เออใช่ไง
โอ้จอนจอนวิกปลากระทะไส้เดี๋ยวเดี๋ยวปลาโคตรไส้เลยนะเดี๋ยวก่อน
มึงหลอกกูได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวแค่นั้นแหละพอลูกต่อไปมาเป็นกระสุนจริงๆยังไม่อะไรอ่ะยิงไม่ทันเลยว่างครับ มา ขับรถดีกว่า
มีรถปะ
มีมีผมซื้อมาเพิ่งมาส่ง
โอเค
จากชน
รถอะไรอ่ะ
รถกระบะ
อ่ะโดดเลยกระบะไอ้กู
เฮ้ยสโมกขึ้น
ไอ้สโมก
ระเบิดไประเบิดไปลุมระเบิดไป
Enemies ahead!
Fall back to safe zone.
เฮ้ยวิ่งขวาวิ่งซ้ายซ้ายวิ่งซ้าย น็อก มามามา
เว้ยไฟกูไปพอดีเลยตรงนั้นอะ ย่างสดพอดีเลยไฟกูอะ
ซ้ายขวามา ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
ย่างสด
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ย่างสด ย่างสด ติดไฟ ย่างสดไอ้เหี้ยติดไฟมาเลย
พี่นี่ตกใจเลยมันวิ่งออกจากควันเว้ยไอ้เหี้ยมันใส่กระเป๋าอะไรว่าควายไฟลุกหลัง
เออ แต่ว่าเอาไป
เฮ้ยจอห์นวิกเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันติดไฟของกูมาเลยกูยังยืนค้ำอยู่เลยเมื่อกี้
เออเหี้ยไอ้กูเห็นมันวิ่งออกจากควัน
วิ่งจากควันมาปุ๊บมีไฟติดมาด้วย
เออมีไฟติดหลังกูว่ามันใส่กระเป๋าอะไรวะมีไฟติดหลังเลยเหี้ยเท่ว่ะ
แล้วมาสโมกกันทำไมวะน่ะ
เขาเรียกไหลไฟ
จะบอกคราวนี้มีคนอีกอะ
มันอาจจะงัดกับตี้ไหนมาแล้วหรือเปล่า
นี่ไงมัน กูให้ติดไฟอะไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเนี่ย
เออใช่
เดี๋ยวนะ
กูให้ติดไฟ
ภาพมันบั๊กเหรอทำไมทำไมบ้านมันไม่ขึ้นอ่ะ ตรงนี้มันไม่ใช่บ้านวะ
กูไม่ขึ้นเหมือนกัน บ้านไอ้ตรงนี้มันอ๋อมันเป็นทางเดินตรงเนี้ย
เป็นทางเดิน
Watch out!
อ๋อคือนา
ที่มันเป็นนาเกลือ
เออ
อ๋อคือนาเกลือเหรออ๋อบ้านผมเองบ้านผมเองบ้านผมเอง
นาเกลือใช่
เออ
ชื่อช่องนี้ผมลืมผมลืมแป๊บนึง
ชื่อชื่อช่องชื่อรอดครับพิมพ์ไปเลยว่ารอดช่อง YouTube อะเดี๋ยวก็ขึ้น
Okay.
นี่ครับ
จัดไปครับผม
เอาไอ้เหี้ย
อร่อยเลย
พิมพ์ยังไงวะเนี่ยผมพิมพ์ให้แล้วช่องนี้เลยครับ ผมผมชื่อคริสครับ
หมายถึงว่าคริสโตเฟอร์
อันอันนั้นชื่อเล่นชื่อคริสชื่อชื่อจริงชื่อคริสตอลิส
แล้วจากช่องคลอด
Okay.
โอเคด้วยนะ
เฮ้ยว่าตานี้แม่งเจองูแน่ๆเลยเฮ้ย
วงเล็กแล้วเนี่ยสิบสามคนที่ว่าอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยว่ะเพราะฝั่งขวาเรามองแล้วไม่มีคน
เฮ้ย โอ๊ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอะ
เจอแล้วเจอแล้ว
Watch out!
เอาให้หมดยิงมาให้หมด ยิงให้หมด
ไหนว่ามันหยุด
เอาไม่เห็นตัวเดียวอ่ะ
เออ
อืม
มันเพิ่งวิ่งมาจากนาเกลือ
ไอ้เหี้ยนี่ไปซื้อเกลือมาเนี่ย
เฮ้ยนู่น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 
ฮะ ไอ้เหี้ยหน้ากู หน้ากูเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยรอมาแล้วมาแล้ว
นอนอยู่หน้าหินนอนอยู่ตัวหนึ่งนอนอยู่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  ขานอยู่หน้ากูเลยนี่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 ยิงยิงเออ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 เอาดิเอาดิสัตว์เจอเพื่อนกูเอาดิเอาดิไม่ตัว
เอ้ย
ยังไงล่ะ
หนึ่งข้างบน
เอ้ยเอ้ย
มึงเจอจอห์นวิก
ให้กูล้มสาม กูล้มสาม อุ้ยวงมาด้วยแต่พี่ได้ชุบผมอีกทีหนึ่งอะ พี่ชุบผมอีกทีหนึ่งจะต้องต้องคานก่อนคานก่อนเข้าไปในวงพี่ชุบในวง
ยังไงล่ะ เจอจอห์นวิกเก็บหมดเลยไงบอกแล้วอยากฆ่าหมาของจอห์นวิก
เอ้ยเจ้าบิ๊กปาระเบิดอะไรมาวะ
ตุ้ม
เอาเฮ้ยเอาเหี้ย โอ้โหจอร์จวิก
จอห์นวิก
จอห์นจอห์นวิกมีเสียงแล้ววะ พี่ระเบิดมา
เหี้ยแล้วไงกู
เขต
เอ้ยมันน็อกหนึ่งเหรอ พี่ระเบิดไปน็อกหนึ่งนะ
ไปหนึ่งพี่กำลังไป
เข้าไปละ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ผมมาแล้วพี่
อุ้ยหน้าพี่เลย
ไอที่เหงาตูดปะ
ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ โอเค เฮ้ยไม่ได้ต้องต้องคานไปอะ
เฮ้ยเหี้ย คานเข้ามาพี่คานเข้ามาพี่คานเข้ามา
คานไปก่อน คานอยู่คานอยู่
เฮ้ยทำไมทำไมภาพเป็นอย่างเงี้ย
คานอยู่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เนี่ยภาพเป็นยังไง
ได้ไหมพี่
น็อกหนึ่ง ต่อเล่น เฮ้ยภาพมันไม่โหลดกูมองไม่เห็นอะไรเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
น็อกหนึ่ง
บอลเล่นกันก็ได้เหลือเหลือแค่สองเหลือตัวเดียว
อย่ารอคนเหงาใจ
อยู่ในบ้านนู้น
ภาพมันไม่โหลดเว้ย
มึงก็โหลดดีเว็บไหน
เห็นไหมชูไม่ตรงนี้แหละโอ้โหสุดจัด
จัดประหลัดบอก ไอ้นี่มันก็ไม่กล้าออกมาหรอก โอ้โหมันก็ไม่เห็นเราเลยนะ เอ้า มาโรได้ยังไงเนี่ย
ได้เลยมึงชุบกูไปสามรอบอะ
<laughs> ไหนมันอยู่ไหนมันนั่งอยู่ตรงไหนวะข้างในบ้านใช่ไหม
มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่รถคันนี้ตัวหนึ่ง
เออ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู